ศรี Money Festival ด้วย แล้วก็น้องเต๋าด้วย เดี๋ยวช่วงเย็นมีคชามาด้วยคนหนึ่งนะคะ
อ่า
เห็นบอกรอบนี้มาทั้งทีนี่ขนเพลงตัวเองมาเพียบเลยนะคะ แล้วก็แฟนคลับนี่ร้องได้กันทุกคนอย่างแน่นอน
น่ารักมากครับผม
นี
นะคะเอาเป็นว่าที่สำคัญนะคะวันนี้น้องเต๋านะคะมาเจอกันในงาน
่
Krungsri Money Festival ทั้งทีนอกจากที่จะมามอบเพลงเพราะๆแล้วเดี๋ยวเรามีกิจกรรมสนุกๆให้ได้ร่วมสนุกกันด้วย
ค่ะ ถูกต้อง
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพิ่งรีบหนีไปไหนอีกสักครู่เดียวแต่ว่าตอนนี้ค่ะทางธนาคาร Krungsri มีของที่ระลึกจะมอบให้กับน้องเต๋าด้วยนะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณจินดาวันภูวัฒนสุชาติค่ะผู้จัดการธนาคาร Krungsri สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นมอบของที่ระลึกขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ เขามีที่มา
ทำไม เป็นเป็ดแล้วต้องกรี๊ดใช่ไหม
ใช่เพราะเป็ดเนี่ยมันเหมือนใครบางคน
เอ้ย
มันมีความหมาย
โอ้โห
เอาละค่ะเรียบร้อยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณจินดาวันด้วยค่ะขอเสียงปรบมือท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
นะเป็ดมันมีความหมายถึงอะไรหรอ
ยังไงอ่ะเอออยากรู้อ่ะ
ทำไมเขาถึงกรี๊ดอ่ะ
เป็ดย่างมั้งครับ
เป็ดอย
อ๋อเหรอ
<laughs> ากกินหิวพอดีนะ
หิว
ชอบกินเป็ดย่าง
เอาสิเอาสิเอาล่ะนี่ค่ะนอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกับกิจกรรมต้องบอกนิดนึงว่าระหว่างที่หลายๆคนนั่งอยู่เนี่ยเรา
ค่ะ เออ
ครับ
มีแจกเป็นใบคูปอง Simple Draw ไป
ถูกต้อง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้น้องเต๋าเนี่ยมอบของรางวัลให้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีใบคูปองสีเหลืองๆในมือเดี๋ยวรอลุ้นนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้มาพูดคุยกับเต๋านิดนึงก่อน
ค่ะ
ได้เลยครับ
อ่ะนะคะวันนี้ได้มาร่วมงานค่ะกับ
ค่ะ
Krungsri มันนี่เฟสติวัลนะคะที่เซ็นทรัลขอนแก่นวันนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่มาร่วมงานที่ขอนแก่น
ความรู้สึกนะฮะจริงๆแล้วบอกตั้งแต่ต้นงานแล้วว่าดีใจมากที่ได้กลับมาที่ขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ เออ จ้ะ
ไม่ได้มา นานมากเกือบจะ
เออ
ปีหนึ่งแล้วครับ
อ๋อ
ใช่เพราะว่า เราเนี่ยก็เรียนมขอนแก่นอยู่ตอนนั้นตอนที่ก่อนจะเป็น
ค่ะโอ้
AF แล้วก็มาเดินเล่นเล่นขอนแก่นไปกินส้มตำปิ้งไก่แถวนี้อะไรเงี้ยก็ยังมาเดินเล่นอยู่แล้วก็พอติด
เด็กมอขอนแก่น เออ ค่ะ
AF ก็ไม่ค่อยได้กลับมาอะไรเงี้ยครับพอกลับมาแล้วก็
อ๋อ
ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเยอะนะฮะน้องๆก็โตขึ้นสวยขึ้นทุกวันทุกวัน
อันนั้น
นะครับ
มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนไปไหมที่ขอนแก่นเนี่ย
อันนั้นแน่
มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนไปเหรอครับ
แฟนคลับ
มีอะไรไหมฮะเปลี่ยน
มีอะไรไหม ยังรักเต๋าเหมือนเดิมเลยแบบนี้ไม่เปลี่ยน
อะไรนะอะไรนะ
ไม่เปลี่ยนนั่นไงเขาบอกไม่เปลี่ยนรักเต๋าเหมือนเดิมไม่เปิลี่ยนนี่ไง
อ๋อเหมือนเด มแหมปากหวานด้วยนะฮะ
เออ
นะคะนอกจากนี้แล้วนะมาในงานแบบนี้น้องเต๋าคราวนี้ค่ะงาน
ครับ ครับ
Krungsri Money Festival นะคะก็นำโปรโมชั่นพิเศษมาฝากพี่น้องชาวขอนแก่นด้วยเยอะมากๆเลยและที่โปรโมชั่นที่สำคัญเลยนั่นก็คือนะคะการทำธุรกรรมทางด้านการเงินแล้วมีสิทธิ์ที่จะได้จับคูปองเปิดปุ๊บรับปั๊บลุ้นสิทธิ์ในการแลกซื้อ
อ่ะถูก
iPhone 5 หรือทองคำหนัก1บาทในราคาพิเศษเพียง
iPhone 5
โอ้โห
โอ้โหทองคำหนักเท่าไหร่นะ1 บาท
999 1 บาทในราคา
โอ้
999 iPhone 5 ก็ราคา 999
เป็นยังไงล่ะ
เฮ้ยจริงเหรอครับ
จริงครับเพราะ
ถูกมาก
โอ้โห
ฉะนั้นวันนี้พี่เลยจะถามน้องเต๋าว่าถ้าสมมติทุกอย่างในโลกราคา
ครับ
999
โอ้โห
สมมุตินะ ทุกอย่างในโลกราคา
ทุกอย่างเลยนะ
คำถามยากอีกแล้ว
999 ถามน้องเต๋าว่าน้องเต๋าอยากจะซื้ออะไร
เออ
อยากจะซื้ออะไรใช่ไหมฮะ
ซื้ออะไรดี
ครับ เลือกได้อย่างหนึ่งสมมุติเป็นเรื่องสมมุตินะ
โอ้โห
ห้ามตอบเหมือนกัน
เป็นคำถามที่ยากมากเพราะว่าไปจังหวัดไหนก็โดนคำถามนี้นะฮะ
<laughs> ลองคิดเอาแบบไม่เหมือนจังหวัดอื่นด้วยนะที่นี่ต้องพิเศษ
ไม่เหมือนห้ามเหมือนเดิม
ไม่เหมือน
กว่า
ห้ามเหมือนเดิมไม่ได้
ใช่ที่ต้องพิเศษกว่า แต่ตอนนี้ ตามเทรนด์แล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
จ้ะ
999 บาทใช่ไหมครับ
เออ
ครับ
ผมอยากจะเอาไปทำให้ น้ำทะเลที่มันเปื้อนคราบน้ำมันหายไปฮะ
โอ้โหหล่อ คำตอบเขาหล่อมาก